Marcel geht mit seiner Freundin ins Kino, obwohl er nicht gern Filme schaut. มาเซลนะคะ ไปดูหนังกับแฟนสาวแม้ว่าเขาจะไม่ชอบดูหนังก็ตาม Marcel geht mit seiner Freundin ins Kino, obwohl er nicht gern Filme schaut. อันนี้นะคะเรากำลังเรียนเรื่อง obwohl ที่แปลว่าแม้ว่า เขาไปดูหนังกับแฟนสาวถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบดูหนังก็ตามนะคะ แต่นั่นแหละ seiner เวลาที่เราเรียนเยอรมันนะคะ ทุกอย่างจะเป็นตามหลัก grammar หมดเลย Marcel ก็คือเป็นเขาผู้ชายคนเดียวใช่ไหม ก็จะเป็น verb ที่แปลว่า gehen นะคะ ก็คือถ้าเป็นเขาผู้ชายคนเดียวก็จะเป็น geht แต่ถ้าฉัน ich gehe อะไรอย่างเงี้ยนะคะ mit ก็แปลว่ากับ seiner Freundin กับแฟนสาวก็คือ Freundin ที่ก็คือ die Freundin นั่นเอง แล้วทีเนี้ยคำนำหน้าตรงเนี้ยมันก็จะเป็น seiner โอเค ins Kino obwohl er nicht gern Filme schaut มันก็จะขึ้นพอเราใช้ obwohl นะคะ ถึงแม้ว่ามันก็จะขึ้น obwohl แล้วอันเนี้ยก่อนที่จะถึง obwohl มันต้องมีจุลภาคก่อนเนาะอันเนี้ยสังเกตด้วยนะคะ obwohl แล้วก็ตามด้วยประธานก็คือ er ที่มาจากมิเอ่อที่มาจาก Marcel เนี่ย nicht gern Filme schaut อันนี้ก็คือเราก็ต้องดูกริยาถัดไปนะคะว่ากริยาพวกนี้นะคะมันคือมันมีหลายกริยามากๆเลย มันก็ต้องเรียงแบบนี้นะคะทุกคน โอเค สวัสดีค่ะ